สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก๊บ Channel นะครับผม ในคลิปนี้ก็นำเสนอในเกมของ tacticool กันเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะมีเสียงแทรกมาบ้างนะ ตอนนี้ซักผ้าอยู่นะครับ แล้วก็โอเคฮะจาก test นะครับ test รอบรอบก่อนหน้าคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ test ไปนะฮะ ถือว่าวิดีโอตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วก็ภาพให้ความเส้นอะไรคมสวยงามจริงๆเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมกดพร้อมก่อนเลยนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งให้กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวแบบหนึ่งจ้าเดี๋ยวมา เอาล่ะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง ก้อบแก๊บ Channel นะอืมก็มาในโหมดของโหมดควบคุมนะครับผมกับสถานี Mac Lady นะครับผม ตอนนี้มากับทีมนะฮะมากับมากับ clan นะครับผม clan KGB ล้วนๆเลยนะ ตอนนี้มาครับเจอคุณโอครับคุณโอนะ KGB แสบด่างนี่คุณโอนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไมค์นะอ่าสวัสดีนะครับอ่าคุณโอนะครับผมสวัสดีนะครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก๊อฟนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาคนต่อไปนะ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนทำภารกิจอยู่นะครับทำภารกิจห้าต่อห้านะครับผมห้าทับห้านะผมไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไรนะครับ อันนี้เจอคุณคุณหน่วย เอ เค สี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คุณหน่วย เอ เค สี่เจ็ด นะฮะอ่าผมวิ่งเรามาต่ออันนี้อันนี้คุณคุณดานะครับอ่าคุณดาเธอเป็นผู้หญิงนะครับเธอเป็นผู้หญิงในทีมนะตอนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวหนึ่งหนึ่งเดียวในทีมเลยนะตอนนี้ในในทีมที่แบบห้าคนเนี่ยนะครับอ่าสวัสดีนะครับ คุณดานะฮะเดี๋ยวผมอ่า <laughs> จ้าเดี๋ยวอุ้ยไปหาอีกคนนึงก่อนแบบฮะอ๋อเจออาจารย์แชมป์นี่ฮะเจออาจารย์แชมป์นะอาจารย์โอ้โอ้อาจารย์อาจารย์อย่านอนโชว์ผมนี่อาจารย์เอาแล้วหลังชนฝาแล้วสู้แบบหลังชนฝาเลยทีเดียวเชียวอ๋อพายผมโดนสอยไปนะเหลือเหมือนจะเหลืออีกคนนะที่ผมยังไม่ได้ทักอะใช่ไหมมีกี่คนนะตอนเนี้ยจำไม่ได้ละอ่ะมาไปลุยกันต่อแล้วนะฮะอ่าแบบนี้มาครับเดี๋ยวคุณ เอ เค สี่เจ็ด นะฮะตอนนี้ช่วยกันเก็บนะครับเราผมต้องเล่นสไตล์ที่แบบว่าเอาจริงเอาจังนะเอาจริงเอาจังเกมเมอร์นะตอนนี้ เพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชมนะครับว่าเออถ้าแบบนะถ้าผมเล่นจริงเล่นจังแล้วมันจะเป็นยังไงนะนี่เป็นไงแบบโอ้ยคอมตัวใหม่ผมว่ามันลื่นนะมันลื่นนะลื่นขึ้นนะเห็นนะผมแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีอุ้ยไม่ค่อยมีไอ้อะไรเท่าไหร่นะนะแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าลื่นขึ้นนะผมว่าลื่นขึ้นในความรู้สึกผมนะผมว่ามัน smooth ขึ้นนะความลื่นไหลความอะไรมันได้อยู่นะรอรถไปทับเลยดีฟ้าหรือว่าเอาไปปิดทางไว้นะครับตอนนี้ยุทธวิธีเอาใจชัยชนะไปเฉย อ้าวรับชัยชนะไปครับ เกมแรกนะจ๊ะ แล้วก็คลิปแรกสำหรับการเล่นจริงเล่นจังนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเกมแรกนะครับผม ในการเล่นจริงเล่นจังนะผม เดี๋ยวไปเจอเกมต่อไปจ้ะ อ่ะ เอาละครับก็กลับมาต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ <laughs> นะคุณดาแกแกเหมือนแกจะลืมชื่อผมหรือไงเนี่ย แต่ผมมีแท็กข้างหน้าผมนะเอามาด่านควบคุมนะสถานีเก่านะจ๊ะ ตอนนี้นะครับมากับทีมชุดเดิมนะครับผมทำภารกิจ ห้าทับห้านะครับ อ่าโอเคนะ มาแล้วครับตอนนี้อ่ามากับตอนนี้ผมเจอคุณนวยนะครับ แล้วก็หน่วยเคสี่เจ็ดนะ แล้วก็อาจารย์แชมป์นะอาจารย์แชมป์บอกวิ่งอินจริงท่านครับ ตอนนี้ทำภารกิจห้าทับห้านะครับ ก็คือว่าภารกิจห้าทับห้านี่คือว่ามากับผู้เล่นในแคลนเดียวกันนะครับห้าคนนะครับ เล่นภารกิจห้าครั้งนะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องชนะหรือเปล่านะ แต่ว่าก็คือว่าห้าคนห้าครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะ เนี่ยผมก็จะ <laughs> มึนๆนิดหน่อยไปช่วยเขาช่วยเขาทำภารกิจนะครับผม มาลุยต่อเลยครับ มาครับสองแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์แชมป์นะ ยึดคลองครับ มาที่ยึดคลองนะ ต้องยึดคลองจุดนะครับผม ฝั่งนู้นก็แล้วจะห้าห้าเหมือนกันหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันกำลังเล่นตานี้ตาที่สองครับ มาครับ เจอคุณนวยนะครับ คุณนวยบอกว่าเปิดทางให้นะ ตอนนี้ มาครับช่วยไปครับ support คุณนวยไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้มารวมกันนะตอนนี้มีคุณอาจารย์แชมป์นะครับผมแล้วคุณดาอยู่ทางซ้ายสุดนะครับ แล้วเป็นคุณนวยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อาจารย์แชมป์อยู่ทางด้านหลังกลางนะครับ อ่า คุณดาวิ่งไปแล้วนะครับ มาผมมาอยู่ support ร่วมกับคุณดานะ เอาหลบสิจ๊ะ <laughs> คุณดาหนีก่อนจ้ะ เดี๋ยวนะ ซุ่มก่อนครับ อ่า ควันผมค่อนข้างจะนานหน่อยนะ ผมอัพควันมาอย่างเดียวเลย ผมกะเล่นนะ <laughs> ปั่นนะ ผมกะสายปั่นนะ สายแบบวิ่งได้อยู่ไหม ได้อยู่ฮะ ได้อยู่นะ แป๊บนึงควันผมนานหน่อยนึง แป๊บนึงนะครับ อ่า พยายามเคลียร์พื้นที่ให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวควันในพ่นมันจะมานะมันจะพ่นหมดละ เออ เนี่ยเรียบร้อยไป ฟันที่เราอุตส่าห์เตรียมมา ก็มีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะ เดี๋ยว โอ้โห ผมบังอันนี้ไปนะครับ บังเขาเรียกว่าอะไร แนว เพราะว่าเขาต้องเล็งผ่าน เล็งผ่านควันไม่ได้นะครับ sniper เนี่ย หรือว่าปืนทุกชนิดนะครับ เล็งผ่านควันไม่ได้นะ เป็นจุดเสียของของควันอย่างหนึ่งนะ อ่า ตอนนี้เจอคุณโอนะครับ คุณโอ ดักทูอยู่ทางด้านขวานะครับ ทางด้าน อ่า สองนาฬิกาของผมนะครับผม ตอนนี้คุณโอนะ แล้วก็อาจารย์แชมป์อยู่ทางด้านหลังนะครับ อ่า ผมคืบคลานต่อมาได้นะ ตอนนี้เหมือนว่าฝั่งนู้นเขาจะมาทางฝั่ง B เป็นหลัก อุ้ย วิ่งมาชน <laughs> วิ่งมาชนโล เฉย แวบนึง เดี๋ยวเกิดใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมตอนนี้ โอเคฮะ เอาไงดี เอารถไหมไม่เอาฮะ ตอนนี้ต้องเล่นแบบเร่งด่วนเลยนะ จะปั่นมากก็ไม่ได้ จะป่วนมากก็ไม่ดีนะครับ คุณหน่วยอยู่ประจำที่นะ ปืนแกเด็ดจริงฮะ ปืนแกเป็นปืนในตำนานนะ ชัยชนะก็กลับมาสู่ของพวกเราอีกนะครั้งนะครับผม โอเคนะ สักครู่ครับผมรับของ เอาละครับก็กลับมาแล้วครับตอนนี้รอบที่สามแล้วนะห้าทับห้ามา คนแรกนะขออภัยนะครับผม คุณหนุ่ยนะครับไม่ใช่คุณหน่วยนะจานหนุ่ยนะครับจานหนุ่ยนะ ไม่ใช่หน่วยนะผมผมอ่านผิดไปนะครับขออภัยนะครับคุณ ขออภัยนะครับขออภัยขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เป็นอาจารย์หนุ่ยครับอาจารย์หนุ่ย เอ เค สี่เจ็ด นะครับผม แล้วตอนนี้ผมวิ่งตามคุณดามานะครับแล้วข้างหน้าเป็นจานหนุ่ยนะจานหนุ่ยเอ้ยไม่ใช่จานหนุ่ยจานหนุ่ยจานหนุ่ย <laughs> เออขอโทษครับขอโทษขอโทษนะครับมาครับลุยต่อครับ จานหนุ่ยฮะมา ไม่ต้องไม่ต้องมีคำแก้แก้ตัวนะครับแค่ขอให้ให้ประพฤติตัวแก้ไขแค่นั้นก็พอนะนี่ แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ นะแก้ตัวมันไปก็เท่านั้นนะแก้ไขดีกว่า นะเพื่อนๆรออยู่ครับเพื่อนๆรออยู่เราก็ต้องคอยช่วยเพื่อนนะฮะอ่ามาแล้วผมเห็นตัวมาแล้ว มาแล้วเอาแล้วสองตัวแล้วครับตอนนี้ มาแล้วจานแชมป์จานแชมป์ใส่อยู่ครับตอนนี้จานแชมป์ใส่อยู่นะชื่อคนจีนมาเสียวจังเลย ใช่ไหม เอาครับใส่ต่อครับต้อมศูนย์ห้าสองศูนย์นะ สัตว์ฝั่งศัตรูนะ มาครับ ผม reload นะครับ reload เจอแล้วนะเจอแล้วเอามีดนะโอ้โหไม่ทันไม่ทันจริงนะจะฟ้ามีดไม่ทันจริงฮะตอนนี้ พยายามช่วยอาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยอ่าพูดในติดปากหนุ่ยนะอาจารย์หนุ่ยนะครับผมขออภัยนะครับโทษทีนะครับอาจารย์ ไปครับช่วยอาจารย์หนุ่ยนะครับ ใช่ไหมทำภารกิจห้าทับห้าใช่ไหมครับ ภารกิจห้าทับห้านี่คือแบบว่าเขายังไงอะห้าคนนะครับ ห้าคนในแคนนะครับแคนเดียวกันอะแคนเดียวกันมาห้าคนมาเต็มครับก็คือว่าห้าคนเนี่ยต้องมาในแคนเดียวกันหมดนะครับเราโกเซนมากับผมบอลเซนคนเดียวนะ อ่าแต่โอเคนะก็คือห้าคนเหมือนกันนะข้างหลังครับข้างหลังเขาบอกว่าอะไรมัวแต่บนอะไรวิ่งหนีกันแล้วไว้อยู่ไม่ได้เฟียงเบิร์ก่อนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอย่านะอย่านะกระยาชนะเออกระโดนฉันนะ นี่ฉันไม่เก็บละฉันวางไว้ก่อนต้องเก็บสิ หรือยังใครเก็บไปเอาหายไปไหนเอางงแวบนึง งงจริงครับมัวแต่คุยฮะ ก็คือว่าด่านห้าห้านี่คือว่า เล่นห้า ห้าคนในแคนห้ารอบใช่ไหมใช่ไหม ตามที่ผมเข้าใจนะ เราไปลุยต่อเลยฮะแสดงว่าคลิปนี้ต้องสนุกสนานแน่นอนเพราะเรากำลังดำเนินมาถึงรอบที่สามนะ จะได้ส่งต่อครับ ขอคุยหน่อยนึงคลิปนี้ไปครับเจอครับจัน หนุ่ย โอ้ยผมไม่ได้ติดหน่วยนะครับจันโทษทีนะครับ จันหนุ่ยนะครับจันหนุ่ยอาคุณดาเกี่ยวกับกระเป๋าไปนะครับตอนนี้ แล้วก็เป็นจานแชมป์นะครับจานแชมป์ว่า อ่าสกัดตานู้นนะเดี๋ยวผมเอาดักตานี้ไว้หน่อยดีกว่า เพื่อความมั่นใจนะแล้วแล้วผมจะเอานี่ไว้เอาเจอผมเจอนี่แล้วใครไม่รู้นะรอปืนเอ็มใส่ผมใหญ่ เอาแล้วหลบก่อนแล้วอือเฮ้ยมันก็โอเคเหมือนกันนะในการเล่นฟันด้วยและการเล่นมีดด้วยแล้วก็ระเบิดด้วยในตัวเดียวของ sniper เนี่ย มันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม อืมเอายังไงเอาให้แน่ครับพวกเขาว่างั้นเอาเอาเอาสักอย่างเอาอย่างเขาว่างั้นเออนะเอาเอาเอามีดมีดก็มีดเอามีดมาสับสักทีนึงสับอีกสักทีไม่ทันนะโดน โดนพันไทยปืนไหมครับผม โดนพันไทยปืนเขาล่อมาพันเขาบอกว่าอ่าภาษาทหารบอกพันไทยราบนะพันไทยราบ แต่พันไทยตั้งจะเป็นอีกอย่างนะพันไทยราบนี่คือฟาดเข้าอ่า แนวแนวแนวเขาเรียกว่าแนวแนว horizon นะครับ แนว horizon นะเข้ากลางขมับนะครับเข้าที่ขมับนะครับเขาเรียกว่าพันไทยราบนะ นะฮะส่วนพันไทยตั้งนี่คือฟาดเข้าปลายคางอะเสย uppercut นะเออเออว่างั้นเถอะ uppercut เข้าปลายคางนะครับเขาเรียกว่าพันไทยตั้งนะครับ ตั้งขึ้นนะครับอ่าลุยต่อมัวแต่คุยครับเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว กะว่าจะมาวางระเบิดดักเขานะครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้องคุ้มกันนะครับต้องคุ้มกันนะฮะ ก็แผนการคุ้มกันก็ตอนนี้ เหลือสิบวินาทีสุดท้ายนะผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่าการการการวางแผนดีคือการรวมกลุ่มครับยิ่งเวลาเหลือน้อยต้องยิ่งรวมกลุ่มครับ รวมกลุ่มแล้วก็บีบกระชับพื้นที่นะครับพยายามดูซ้ายขวาหน้าหลังครับ อ่าโอเคนะฮะขอบคุณมากครับผมสนุกกันจริงเชียวคลิปนี้เดี๋ยวเอาดูต่อคลิปเดี๋ยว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  เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนนะว่า เวลามัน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 ได้ตังค์มันได้ตังค์นะเออมันมันมันได้มันได้เหรียญเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยมันได้นะมันได้นะเดี๋ยวดู เห็นนะ ขนาดแบบไม่ค่อยอะไรมากมายนะอันนี้อันนี้พันห้าไหมเดี๋ยวกดอันนี้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา อันนี้ครับพอพอพอมันกดดูนั้นเสร็จปุ๊บแม่มันก็มาเด้งต่อนะ ได้ปะฮะก็ได้ <laughs> ไม่ได้แล้ว ตรงนี้มันมันอ่านี่ไงเล่นห้าเกมแบบห้าเนี่ยนะห้าทับห้าอะไรใช่ไหมใช่ไหม ใช่ป่ะ สองทีมผู้เล่นมากกว่าอะไรสักอย่างแต่ของผมได้นะของผมได้นะครับผมได้นะเห็นไหม เออของอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์อาจารย์โอหรืออาจารย์ อาจารย์อะไรวะ เดี๋ยวนะ จันหนุ่ยจันหนุ่ยเออน่าจะได้เหมือนกันเดี๋ยวเนี่ยมันดูคลิปมันรับได้เพิ่มอีกนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาละครับอ่าได้คงได้ของอะไรมาละตอนนี้ก็กดพร้อมรอกันเลยอ่าพร้อมพร้อมเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมคุยกับเขาแป๊บ ไป เอาละครับมากลับมาต่อแล้วครับตอนนี้มา ลุยกันต่อเลยจ้ะ ด่านควบคุมที่เมืองเทนส์นะครับผมมาครับลุยกันต่อเลยครับผมเมืองเทนส์ด่านควบคุมไอ้ยามากับตอนนี้คุณดานะครับผมมากับคุณดานะแล้วก็ คุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ย โอเคผมผมเรียกชื่อถูกแล้วนะครับจานหนุ่ยนะครับจานหนุ่ยเออขออภัยครับขออภัย ครับจานหนุ่ยครับโอ้โดนส่องมาครับ ขออภัยนะเอาลุยต่อลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวเอาจริงละเดี๋ยวตอนนี้ จานหนุ่ยแกเป็นสแวักเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าแกเป็นตัวไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ เอ็กโซ สักอย่างนะครับช่างเถอะครับเดี๋ยวนะอาจารย์แชมป์ครับอาจารย์แชมป์โดดอยู่นู่นนะผมวิ่งไปหาอาจารย์แชมป์นะ support อาจารย์แชมป์นะครับผม ไปครับอาจารย์อาจารย์หลังมาครับ อืมมาแล้วครับ นี่ครับมาสิจ๊ะ เรียบร้อยฮะโดนส่องไปครับเอ้ยผมน่าตัวอื่นมานะจะถ้าบุอย่างนี้นะผมน่าตัวอื่นมามากฝ่าไม่เป็นไงครับ เดี๋ยวลุยต่อเลย ประมาณนิดนึงนะฮะนี่เจอคุณดาคุณดาบอกว่ากำลังขับรถอยู่นะครับโอ้โห คุณดาขับรถแบบ เก่งนะ <laughs> เก่งนะถ้าคนหนึ่งขับให้ <laughs> ไม่ใช่อำครับขอโทษครับ <laughs> มาฮะต่อแล้ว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 เดี๋ยวดักดักกันดักกันมาอาจารย์แชมป์อยู่หลังผมนะครับผมตอนนี้สวัสดีนะครับอาจารย์แชมป์นะครับอาจารย์แชมป์บอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับผม นะฮะสวัสดีทุกคนเหมือนกันนะครับอาจารย์แชมป์บอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับมาฮะรวมสู้นะ มาเดี๋ยวผมอยากจะวางดักตรงนี้ไว้สักลูกนะครับอ่าดักแล้วจุด B ผมได้สองลูกแล้วเดี๋ยวผมไปจุด A ต่อนะ นี่ผมว่านี่ฮะจุด A มีสะมีสามคนเลยครับผมตอนนี้สามสามเลยนะ <laughs> สี่สามอีกสี่สามมาอีกหนึ่งครับผมตอนนี้เอาไงดีครับโอ้โหเขาเฟี้ยงระเบิดเขาล่อผมใหญ่เลยจัดเขาล่อผมเอาตอนนี้เอาโหเอาเอาผมแล้ว อีตัวข้างล่างเขาเป็นปืนกลนะเดี๋ยวเล็งเขากระดึบกระดึบกระดึบอยู่นะครับผม เออเอาไงดีหลบอยู่หลังเสานะเดี๋ยวแอบตอนนี้หน่อยนึงอันแน่อันแน่นะขยับมาขยับขยับมา ขยับมาครับขยับมาโอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้ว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 ครับโดนแล้วครับ ไปดิครับโดนแล้วก็ต้องวิ่งหนีดิครับถืออีดาบก่อนครับเพื่อความสบายใจ สับก่อนครับเอาตัวรอดกันมา มาสับไปครับสับมาสับไปสับมาก็เรียบร้อยไปฮะแต่มีคนมาช่วยนะแต่ก็ แล้วจะไม่ทันนะ มันรวมมันรุมมาตุ้มมันอยู่ที่ผมตรงเนี้ยจุด A ครับผมมาเจอกันที่จุด A จุด A แล้วจุด B สิใช่เปล่า เฮ้ยหรือว่าจุด A วะเขาเรียกว่าจุดไหนวะตรงเนี้ยตะเกีย A จุด A สินะจ๊ะ ใช่สิอ่านี่เจอคุณดาแล้วนะครับผม อ๋อจุด B ครับผมพากผิดนะจริงๆมันเป็นจุด B นะผมเจอจุด B ด้านหน้านะ ตะกี้นะ มาครับเจอคุณดานะครับสอนให้นะจุด B ต้องขึ้นถ้าเป็นนั่นต้องขึ้นตานี้นะครับไอไอไอม้าเลื่อนไอม้าเนี่ย เขาเรียกอะไรไอสะพานไต่เนี่ยสะพานลิงนะครับมันต้องขึ้นมันมันต้องขึ้นตานี้นะครับเนี่ย sniper จะอยู่ที่สูงนะ sniper อยู่ที่สูงเสร็จปุ๊บแล้วมีข้างหน้าเห็นไหมตรงตรงอาจารย์แชมป์นะครับ จะมีจุดหนึ่งนะครับที่ sniper ควรที่จะไปอยู่นะนี่โอ้โหเป็นไงควันผมสะใจไหมอาจารย์ ควันผมสะใจไหม นี่แหละมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับ ฟันผมเนี่ยคือแบบสายฟันเลย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นก็อย่างนั้นแหละ นี่หูยเป็นไงล่ะครับจารย์แชมป์บอกว่ามาที่เดียวกันเลยนี่นี่นี่อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่า sniper เขาจะมาอยู่กันนะครับเขาจะชอบมาอยู่กันนะ sniper คือไม่ได้ชอบแหละ เป็นจุดที่มัสบีอ่ะแล้วก็โดนสอยหลังนะครับ ถ้าแบบเป็นศัตรูใกล้ๆเนี่ยเขาจะมาสอยข้างหลังเราจากจุดตรงนั้นนะแต่ผมวางระเบิดทางขึ้นไว้แล้ว โอเค นะ ลุยต่อเลยครับผม พยายามวิ่งไปหาเพื่อนนะครับผม อาจารย์อาจารย์โอ้โหตอนนี้คุณคุณดาคุณดาบอกว่าถือถือปืนรอเลยนะตอนนี้ถือปืนรอผมขับไม่ได้เหมือนกันนะเพราะรถมันไฟไหม้นะจ๊ะ คุณดาจ๋า โอเคผมมันดักต่อเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรได้ไซชนะมา เอาแล้วไงต่อต่ออีกสักรอบดีฝ่าสะใจนะเมื่อความสะใจดีฝ่า เอาละครับตอนนี้โอ้โห ครบแก๊งแล้วจาลี จาลีมาแล้วจาลี นะครับผม คุณหนุ่ยนะครับจาลีนะครับจานแชมป์นะครับผมคุณดานะครับแล้วก็ผมนะครับก็แก๊ปเล่นเหมือนเดิมนะครับผม น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า ไปครับจานแชมป์นะครับตอนนี้จานแชมป์คุณดานะครับผมสองคนนะครับจานแชมป์นะครับ มาจานไปเลยจาน จานคุณลีไปไหนนะคุณลีเอ้ยคิดถึงจังเลยคุณลี เฮีย มีคนหนึ่งใช่ไหมคุณลี ถ้าคนที่ติดตามคลิปเก่าเรานะครับก็จะมีคนหนึ่งเป็นตัวละครแบบ rare item เลยนะตัวนี้แบบถ้าไม่กดออกมาก็จะไม่ไม่เห็นตัวละครนะครับ เหมือนโกคิเลยอะเหมือนเป็นอาจารย์ของริวเคนในเรื่อง Street Fighter นะอันแน่ นะครับก็จะมีให้หน่อยนะครับ อืม มาครับตอนนี้ อ่าผมดักอยู่ที่เครื่องบินฝั่งอ่าฝั่งทิศเก้านาฬิกานะครับเก้านาฬิกาตอนนี้ผมผมเคลียร์อยู่นะครับเก้านาฬิกาผมเคลียร์ได้นะครับ นะเหลือฝั่งศัตรูอยู่สามคนนะครับถือกระเป๋าอยู่หนึ่งคนนะครับผม แล้วก็เป็นคุณเอ่อเป็นคุณหนุ่ยนะครับที่วิ่งมา support นะแล้วก็เป็นสามคนเลยจ้าโอ้โหตอนนี้ นะจานแชมป์นะจานคุณหลีนะครับแล้วคุณ <laughs> เนี่ยเขาบอกแล้วเห็นว่าเขาบอกแล้วรวมกันตายหมู่นะเขาบอกแล้วรวมกันตายหมู่นะแยกหมู่ตายเดี่ยวเขาว่าอย่างนี้เองนี่ไปอย่างนี้ <laughs> อยากสนุกไงทุกสนั่น <laughs> เออเนี่ยผมคอยส่องให้นะครับมาครับดูต่อนะผมคอยส่องแล้วคอยดูต่อให้นะครับผมตอนนี้อยู่ตรงไหนนะอยู่ตาปีกจมูกเครื่องบินนะเขาเรียกจมูกเครื่องบินไอ้ส่วนนี้เขา ถ้าเป็นความรู้นะอันนี้เรื่องของความรู้นะครับตรงส่วนนี้เขาจะเก็บส่วนของเรดาร์ส่วนของไอ้วิทยุบังคับการนะครับ ตรงปลายจมูกเนี่ยเขาเรียกจมูกเครื่องบินนะ จะเก็บพวกเรดาร์พวกอะไรพวกนี้นะ กล่องดำไม่รู้เก็บตรงไหนนะผมจำไม่ได้น่าจะเก็บตรงส่วนของลูกเรือนะแต่ว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ย มันจะเป็นส่วนของจมูกเครื่องบินอ่ะจะเป็นส่วนของเรดาร์หรือส่วนของอะไรนะครับเอ้าหมดแต่คุยครับตอนนี้เพื่อนๆลำบากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆลำบากแล้วรอเพื่อนมาก่อนครับวิ่งไปหาเพื่อนก่อน เอ้เพื่อนฉันอยู่ไหนจ๊ะ เพื่อนฉันไปข้างหน้านู่นแล้วครับ นะ ขออภัยนะครับผม ต้องอาจจะจำเป็นต้องใช้ sniper นะ เพราะว่ามันส่องได้ไกลอะรัศมีการมองเห็นมันมองได้ไกลนะ มันมองเห็นได้ไกลนะครับ ตอนนี้จารย์แชมป์บอกว่าขึ้นรถมาแล้วครับ ผมขออนุญาตนะครับ ไปไปกับจารย์แชมป์ครับ ขึ้นได้ไหมขึ้นนะโอ้โหแบบประตูไม่มีก็ไปได้ล้อพังก็ไปได้เหรอเด็ดจัดรถคันนี้โอ้โหเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด <laughs> เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสุดเพลาหักสลักหายไอ้เนี่ยหัวเทียนบอดยางแฟบเนี่ยตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทสตาร์ทพังพังแม่งเลยดีกว่ารถคันนี้อย่าอยู่เลยไม่ใช่อย่างนั้น ดังทั้งคันนะครับ ไม่ดังอยู่สองอย่างนะแต่กับวิทยุ <laughs> โดนรถทับอีกผมเรียบร้อยไหนบอกตอนนี้จะเอาจริงอะมาพร้อมกันสามห้าคนไม่ใช่สามนะห้านะห้าแบบจัดๆเลย ก่อนหน้านี้จะรู้จักกันในนามของสามห้าปลากระป๋องนะครับผม แต่ตอนนี้มาเด็ดจัดแล้วเอาแล้วครับ หัวเราะดีนักหรือหัวเราะครับ หัวเราะก็ยัดยัดยัดกระสุนนะยัดลูกปืนเข้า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 ปากเลยฮะเนี่ยซีกลางเลยเขาเรียกบอกว่าเขาบอกว่าเออภาษานะเขาบอกว่าผมขอล้อขอล้อแผงหน้าคุณออกได้ไหมอ่ะเอออย่างนั้นแหละแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ล้อแผงหน้าคุณด้วยด้วยด้วยปืนนะ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าไปนักเลงอย่าไปเก่าไม่ดีครับไม่ดีนะฮะลุยต่อเลย นี่ตอนนี้มากันห้าคนแต่ผมเล่นมากเกินไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้สิบเจ็ดต่อเก้าสามอ่ะเลขไม่สวยเลยแต่เลขสวยสำหรับผมนะผมชอบเลขเจ็ด ไม่ใช่อย่างนั้น เอาแล้วครับเอาคืนไม่ได้เอาคืนไม่ได้ฮะพยายามเอาคืนนะพยายามอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะกอบสติตั้งสติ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 เวนแท้เวนแท้สิบแปดเลขแปดก็ชอบนะ <laughs> ว่าไงนี่ก็คลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมมานะห้าทับห้านะเออปห้าทับห้าครับผมยังไงไม่รู้แหละนะจ๊ะยังไงก็ติดตามกดไลค์กด subscribe กดติดแต่เอ้ยกดติดแต่ว่ะกดติดตามแล้วกดแชร์เนี่ยกดแต่เฉยอย่างนั้นนะกดติดตามแล้วกดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟิ้งนะครับอัพคลิปใหม่ทุกวันนะครับแล้วก็ทำคลิปใหม่ทุกวันเช่นกันนะจ๊ะในคลิปนี้ไปก่อนจ้าแล้วเดี๋ยวใครจะตามมาทีหลังก็ได้นะฮะเนี่ย